สวัสดีครับ ผมนายปรีชาเฉลิมศิลป์ครับ เยาวชนจากสังฆมณฑลอุบลราชธานี สังกัดวัดพระหฤทัยบ้านทับไทยครับ ผมอยากทำอะไรในปีเยาวชนเป็นพิเศษนั่นแหละครับ ผมอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆเยาวชนนะครับ โดยความสามารถที่ผมมีอยู่ในการจัดทำสื่อออนไลน์ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ไม่สะดวกที่จะลงพื้นที่ไปหาเพื่อนๆเยาวชนไปเยี่ยมเยียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คืออยากจัดทำสื่อที่จะสามารถแนะนำเพื่อนๆเยาวชนนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆเยาวชน ส่งกำลังใจผ่านทางสื่อออนไลน์ให้กับเพื่อนๆเยาวชนที่ต้องการกำลังใจ ส่วนสิ่งที่อยากจะทำเพื่อพระศาสนาจักรในปีเยาวชนนี้ก็คือ การที่เรานั้นได้เป็นเยาวชนที่ดี เป็นเยาวชนที่ช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เราสามารถทำได้ ไม่ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ขอเพียงเป็นสิ่งเล็กๆ ที่สามารถส่งกำลังใจให้กับคนอื่น เป็นสิ่งเล็กๆที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ และมันก็จะส่งผลยิ่งใหญ่ให้กับทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆเยาวชนได้ดูแลรักษาสุขภาพ ตลอดจนมีพละกำลังในการที่จะช่วยเหลืองานต่างๆ และมีพละกำลังในการที่จะเดินชีวิตตามพระผู้เป็นเจ้าต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ